พุทธจะใครให้ก่อเอาไปให้งานบวช ขาตั้งโทรศัพท์กับน้องมาสมศรีหลานจะมาตัดเนี่ยให้หลานตัด จะใครก่อนมันจะปอวันนี้ก่อนนี่เนาะ ปออยู่ก้ามบึกกับไปให้เป็นใหม่ มันนักละ ขาตั้งโทรศัพท์ของเอามา เดี๋ยว มันงามจะไข่อ่ะมันไม่สวยตะไคร้อ่ะรถมันจะมาเอาเฮากับเก๋งใจเปิ่นบอกหัวมันงามมันไม่ใช่จะไคร้ตะไคร้บ้านนะคะมันไม่ใช่ตะไคร้ขายเนาะ นี่หัวมันเป็นอีนี่หัวมันไม่ใหญ่นะตะไคร้อ่ะ
เป็นบางหัวไง
บางหัวมันปลูกเหมือนแดนนี่ลุงเดชเนี่ย ก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่จะมาฮับซื้อแต่ว่าตะไคร้มันไม่เยอะไงเอากัวเปิ้นมาเสียเวลาเนาะ กลัวเข้ามาเสียเวลามันเสียน้ำมันรถเปิ่นเกรงใจเปิ่นเจ๊อย่างอ่ะ มันเยอะไงเดี๋ยวค่ะถามขายให้คนติดบันทำพริกแกงแถวบ้านนี่แหละเจ้ามันมันมัน เอาไปให้เปิ่นงานบวชงานอะไรอย่างพ่อง นี่แหละเอาไปทำบุญจ้ะ ตอนที่ปลูกกับปลูกเพื่อ เมื่ออะไรอย่างนี้ เมื่อดินมันโยดเนาะ เพราะว่ามันทำร่องน้ำไงเบสมันก็เลยเอาตะไคร่มาปูกว่ากัวร่องน้ำมัน กัวเพราะว่ามันอะไรอย่างนี้เป็นห้องอย่างเนาะ ทำร่องน้ำใหม่ไงหมวกมึงมีกะ
น้ำ มีเนี่ย
เกียกบูดมึงมีกะ
มันใส่เกียร์นะที่ ที่มัน
ให้หลานมาตัดหญ้าเดี๋ยวหาคนมาช่วยมันนักลงไป ฝรั่งก็จะเอาวันนี้วันเดียวก่อน
เขาจะได้ใช้มันเดียว
มีงานบวช อันไหนไปไหนมา ฝรั่งเอิ้นใช่แต่ว่า มือมือ สวัสดีค่ะ น้ำกับได้อาบอีกอะ ไปตรงมา ฝรั่งได้กินข้าวแต่นักล่ำไป
ยำนอยำนอใส่น้ำปู
ฮะ ข้ามมีเหย
ยำนอใส่น้ำปูกินนี่กินนี่
พนักงานปลูกค่ะพนักงานปลูกกับจะไข่กินแล้วอ่ะ
ยำนอใส่น้ำปู
กินกินแล้วอ่ะกินน้ำพริกกับนอลูกบ้านมา
มันมันเลย
ฮะสวัสดีค่ะมาตะวาฝรั่งยังได้กินข้าวกับเตี่ย
อันนี้
อย่า
บอลมาว่ะ
มาเนาะมาตำบอลมาสวัสดีเจ้า ฮะ
พอทำพอหันแถวบ้านนั่นคนเนี่ย
ไกลไง
แม่พอตลอดนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มันพัดไอ้อย่างย้ำมันอย่างก็ที่ ไอ้ใจโคกส้มๆอะไรอย่างเจ้าอย่างมันเนี่ย ไอ้อย่างจะป้าไอ้อย่างวะเนี่ย
อายาว่ะ
ที่ย้ำที่ที่ประเทศนอกเนี่ย
ย่าไม่หยาแม่
ที่เอาต่ำต่ำที่น้ำต่ำ
อ๋อตีกับอันนั้นนั่น
ส้มๆไปนะน้องว่ะ
เอออ่านการ์ตูนน่ะนะ
เอออย่างกับตูนน่ะ
เออ ต้นตูนบ้านเปิ่นมันส้มนะครับต้องนะครับอันนี้โยมนี่แม่
เออ แม่พอตลอดได้พอมัน
ขอบคุณค่ะ เปิดมีงานบวช อีเท่าแกเนี่ย
แกงนี่
สวัสดีเจ้า
ไก่เจ้า แกงข้าวเปล่า
ไปตรงมา พี่ได้สวัสดีเจ้า ป้าพาน มายังได้พดเตี่ย มันเหนื่อยแต่ว่านั่งรถทัวร์มาบ้าน
สวัสดีแบบนักมวยเป็นอย่างอ่ะ
ฮะ
สวัสดีแบบนักมวยเป็นอย่างฝรั่งมาเถอะ
ฮะ มาได้กินข้าวกันเตี่ยเดี๋ยวแม่บ้านก็เดินเดี๋ยวมาใหม่ ไปตรงมาว่าบอนคุดจะไขหาหัวมาเป็นงาน อืม เดี๋ยวเบิดเอามาแห่มันไม่มีเลิกปะเต๋อ
นัดกับพี่จันแล้วคุณจะไปกิน
ฮะ
นัดกับพี่จันคุณจะไปกินปุ่นเนาะ พี่จันไปประชุม
ใจเย็นๆใจเย็นๆอัน บ้านอ่ะได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวได้อยู่จะแปลงเฮ้อ
แบงค์นะ
แปลงขนมเค้กเอาไปได้กินขนมบาทไปก่อนเด้อ
หน่อยไปกินสักคำ
เออ น่า
เดี๋ยวก็จะมา
แม่สวัสดีเจ้า
โอ้ โอ้ มาเดโมไม่พอนี่ถึงวัน
ไปไหน มาตะวันค่ำ
ไม่พอ
นั่งรถทัวร์มา
เออ เบิดอันหนึ่งเบิดอันหนึ่ง
ขอบคุณเจ้า ไปไหนมานะ
ตั้งมาไหนไปไหน
น้องไปอันนี้ตรงมาพอบ้านน้องตัดเนี่ย
หันทั้งวันเนี่ย
ไปอาจจะใครไม่เปิดเนี่ย
เอาอันเอาเนี่ยบอกแกนอย่างก็
ไปละค่ะงานบวช เอาจะใครมาเปิ่นสวัสดีเจ้ามาได้กินข้าวกันจ้ะ เดี๋ยวก่อนมันได้กินข้าวเดี๋ยว อันนั้นเปิ่นอย่างฮะเปิ่นอันนี้คุณก็คนบ่เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก่อนมันได้กินข้าวเดี๋ยวไปเอาข้าวกินก่อน
เดี๋ยวข้าใกล้จะชุกมาทานกัน
เจ้าเดี๋ยวน้องมาน้องไปขอฝรั่งกินข้าวกันฮะ
ก็พอมันยังสิ
ได้อย่างน้อยลุงมันเนี่ยหยัง
ลุงพอถึงว่าติดตามทุกวัน
ขอบคุณเจ้า ปวดแผลสวัสดีค่ะสวัสดีเจ้า อะไรคะ
อันเนี้ย
มัดวา มัดวามันนั่งรถทัวร์มาบ่มันอีทเริ่มได้ไปไหนกันเตี่ย
ได้พอโทรศัพท์แล้วเนี่ยเนี่ยไม่หัน
ไป <laughs> ยุ่งนะกับตัว <laughs> งานหนักบ่ อะไรครับแม่
เอามือกัน
ใช่
ดูแก้วกับลูกไม่แหวนกัน
ลูกไม่แว่น
ไม่แหวนกัน แก้วกัน
<laughs>
สี สีเนาะ อันนอกมันได้เนาะ
แอมโค้ชอยู่บ้าน อันนั้นแก้วเออ ป้า อันนี้อ้วนนะแม่ เต้อ้วนอยู่กะ ใครมันผอมมันน้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดี
มาแอว เอาจะใครมาเปิ้ล ไปล่าเดี๋ยวมาใหม่ ไปขอฝรั่งได้กินข้าวกำเตี่ยหน่อย เดี๋ยวเจ้ากัลยามากับได้อันนี้หันกันสักกำยังได้ไปกำเตี่ยมันกำลังลูก
ไปอันหากัลยาเนี่ย
ได้ไป
ญาวันนั้นหาอยู่นอกคนคนนี้มาเพื่อนนะ
เออ <laughs> สมัยนี้มันเร็วปะ สมัยสมัยนี้มันเร็วปะ
วันนั้นหาลงคลิปอยู่นอกคนดู ว่ารถทีบเลี้ยวๆขี่รถหนีไปดู
<laughs>
นี่มาอยู่เพื่อนจ้า
ป้าเดี๋ยวไปเอาข้าวไปกี่ก้อนเดี๋ยวมาใหม่